ไม่ได้หมุนไปไหนเลยนะ ยินดี ต้อนรับทุกคนนะจ๊ะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ยช่วยบอกหน่อย ต้อนรับ ทุกคนค่ะ โรเทสโรเทส อ่ะ นี่ อ้าว แล้วตัว S ไม่เห็นมี หรือว่าต้องกลับไปตั้งค่าอีกรอบหนึ่ง เอาอันไหนตั้งค่าคะเนี่ย งงไปหมดละ เอาอันไหนตั้งค่าคะเนี่ย เดี๋ยว แป๊บ สด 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 อันนี้ก็ไม่ขึ้นตัว S เหรอคะ ก็ตั้งค่าแล้วนะ ตั้งค่าเปิดตัว S แล้วนะ ทำไมยังไม่ขึ้น งงเนาะ ว่าก็เปิดแล้วนะ เปิดแล้ว ขึ้นหรือยัง สงสัยต้องกลับไปเล่นอันเก่าอีกแล้วอะเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยไว้ให้เพื่อนๆนั่นแหละ เพราะว่าบ้านของพี่ยูก็เนี่ยบอกว่าหมุนอุปกรณ์ล็อกอยู่เนี่ย งงงยูทูบเบอร์สัญชัย <laughs> คุณลำพึงสวัสดีค่ะ อันนี้แนวนอนหรือแนวตั้งคะเนี่ยช่วยบอกหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เห็นกันอยู่นี่ว่างงๆนะ ว่าขึ้นของบ้านพี่ยูนะคะ อ่ะแล้วทำไมอันนี้บอกหมุนอุปกรณ์ เอาก็ไม่ได้หมุนไปไหนเลยนั่นนี่ ขนมปลากิม มาทานขนมปลากิมเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะจ๊ะ สรุปแล้วก็เขาไปตั้งค่าแล้วอะ แล้วทำไม ยังไม่ขึ้นให้เห็นอีก ตั้งตรงไหนกันนะ ตั้งแล้วนะ ตั้งแล้วก่อนที่จะมาขึ้นนะ ตั้งเรียบร้อยแล้วด้วย สงสัยตอนลงอีกแล้วมั้ง หรือยังไง เดี๋ยวกลับไปหน้าจอแป๊บ พี่เคน นี่ของบ้านของพี่ YouTube นะ ตั้งค่าก่อนแล้วนะ ตั้งตัว S ไว้ทำก็ยังไม่ ยังมันไปขึ้นตอนลงละมั้งนี่ ยังไงงงงโอ้ยย่า อะไรก็ไม่รู้ ซุปเปอร์งงเลยนี่ ตั้งค่าสูงสุด ตั้งค่าสูงสุด ตั้งค่าสูงสุดแล้วก็ยัง ก็ตั้งตัว S ไว้แล้วอ่ะ มันยังไงกันล่ะเนี่ย ไม่เป็นน่ะ เดี๋ยว ตั้งค่า อุ๊ย หายไปไหนละ ตั้งค่า ขนมปลากิม ไข่เต่า ตั้งค่าสตูดิโอ สร้างรายได้ โฆษณาวาบเว็บวาบวู้ได้ 1.60 แล้ว เย้ ยูเย่ย่า <laughs> บายใหญ่ โอ้ว้าว แสดงว่ามีคนดูแต่ทีเนี่ย28 วันที่ผ่านมามีคนดูนะ ขอบกราบขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ที่เข้ามาดูโฆษณาบ้านว่าเย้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  และไอ้ตัวอุปกรณ์มันทำไมบอกว่าหมุนอยู่อย่างเงี้ยหมุนอุปกรณ์ ยังไงเนี่ย มันคืออะไร ปลดล็อก ไม่ปลดอีกต่างหาก ยังงงๆอยู่ บันทึกไฮไลท์ บันทึกไฮไลท์ได้ด้วย